คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ EasyBet 711 Fortune Mouse ไป หนูโชคลาภ งบ 15K เบ็ด100เอ้ยกดผิดแม่งเกินเป้า จะเอาเบ็ด100พอ วัวกับหนูนี่ผมก็หลังๆก็เริ่มชอบเล่นนะ ตั้งแต่แตกแสนไปก็ ติดใจไง ติดอกติดใจอะไรนักหนา จึงได้เห็นว่าเขาดี ลืมคนคนนี้ที่เคยเข้าใจ อย่านะ สีทองทอง อันนี้มันสีส้มมึงตาบอดสีปะเนี่ยทองทอง นี่มันสีส้ม โอ้มึงเป็นอะไรกับส้มเนี่ยเฮ้ยเอาจนได้เนาะ ชิบหาย ไม่ได้อ่างเปาเฉย ประทัด ชิชิวาว่าชิชิวาว่า ไม่แตกครับ ข้างหน้าไม่มีตัวแพง ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มี big win นะนี่ไงมาละพูดถึงก็มาเลย 2,000 ป่ะเออไป มา600เอา big win มารัวๆ โอ้ยเมื่อยปาก นั่งพูดคนเดียวก็เมื่อยปากเหมือนกันนะ ต้องไม่ หาสุกี้กิน สุกี้หม้อรวมใครไปกับผมบ้าง ไปไหมเราไปกินสุกี้หม้อเดียวกันไหม ว้า หายไปแล้ว 5,000 บิ๊กวินครั้งเดียว สงสัยเบ็ดนี้ไม่รอด200ไปมีโอกาส40ครั้ง45ครั้ง ที่จะกอบกู้สถานการณ์คืนกลับมา มึงจะไม่โดดเลยเหรอ จะโดดทีเดียวนะ ผมว่าไม่น่าไหวว่ะว้าวขนาดนี้เอา100เหมือนเดิมก่อน สงสัยวันนี้หนูจะต้องเป็นลาบแล้วล่ะไม่ใช่หนูโชคลาภ ตัวแพงไม่เข้าเลยครับ ตัวสีทองอ่ะ ดูได้แต่ถั่วกับส้ม มันใกล้จะหมดเทศกาลกินเจแล้วไม่ใช่หรอวะ มันจะมาถั่วกับส้มอะไรอยู่นี่ โดด เอาวายมา9ช่องดิ เอาวายมา9ช่องดิ เกือบ 3,000 ครับก็ยังดี เอาตัวแพงมาหน่อย เฮ้ย โอ้โหลายเดียว มึงไม่ลงมาตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ จึกจักจึกจัก ยาวเลย เฮ้ย โอ้ เออเข้าหน่อยเถอะ 2,000 โดด ไม่ได้เฉย วิ่ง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 ดิมึงวิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่งดิ โอ้โห เสียของไหมเนี่ย รอดยากแล้ว 1,500 พี่ว่าไง 1,000แล้วก็ว่าวจนจบเฮ้ย ขอวาย9ช่องพลิกสถานการณ์ มึงจะมาส้มกับถั่วไม่ได้นะเว้ยประทัดก็ไม่เอา เอ้ยมึง โอ้ เอา ก็ยังดีวะ 3,000 ครับ ไปต่อมีลมอีกเฮือกหนึ่ง ได้ลุ้นกันอีกเฮือกหนึ่ง มา ส้มอีกแล้ว มาครับ 2,000 ค่อยๆ ตอดกลับไป ไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็ถอยกลับมาคืน ชิชิวาว่า นี่เลยนี่เลยอันนี้แหละ ไม่นะไม่นะไม่นะ ถ้าจะจ่ายแค่300ไม่ต้องโดดก็ได้มั้ง มา ชิชิวาว่า ชิชิวาว่า รอบนี้ขอดีๆ สีทองเต็มแผง โอ้กูเป็นอะไรกับถุงเงินวะวันนี้ ผมว่าต้องขึ้นแล้วครับ มันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้อง กลับสู่แดนบวก มีถั่วไหม ถั่วยาวๆ 1,200เรื่อยๆก็เอานะ โอ้โหไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหมดจะหมด 4,000แล้วครับ3แล้วครับ โอ้ไม่เข้า2,000มาดิ เฮ้ย โอ้โอ้ เรียบ นึกว่าจะมา ไม่มาจ้อย โอเคตามนี้ครับ จบก็คือจบ ให้ทำไงได้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ